สวัสดีครับ ผมชื่อนายกิตติศักดิ์ มีวันนังเลขที่ 4 ครับ วันนี้ผมจะมาสาธิตการใช้มัลติมิเตอร์แบบดิจิตอลนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ปรับไปที่ย่านโวลต์นะครับ ปรับไปที่ 20 โวลต์ ก็ทำการวัดได้เลยครับ ได้ 1.54 โวลต์นะครับ ต่อไปปรับไปที่ย่านโอห์มนะครับ เราจะทำการวัดย่านโอห์ม ปรับไปที่ 200 โอห์มนะครับ ได้ 0.1 นะครับ ต่อไปนะครับ จะเป็นการวัดที่ย่านแอมป์ครับ ปรับไปที่ 10 แอมป์ แต่เราต้องย้ายสายขั้วบวกเข้าไปที่ 10 แอมป์ก่อนนะครับ ปรับไปที่ 10 แอมป์ได้เลยครับ ได้ 3.85 นะครับ ขอจบการสาธิตเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ